โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมแมวเป้านั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้ผมก็จะมา ทำการแนะนำตัวละคร นะครับผมเห็นเพื่อนๆคอมเมนต์ขอกันมาเยอะมากๆเลยนะครับผมก็ จะมาแนะนำตัวละครให้กับเพื่อนๆแล้วกันนะครับผมเผื่อใครอยากจะเล่น หรือว่าตัดสินใจไม่ยากเนาะ ซึ่งจริงๆอ่ะผมขอบอกเลยว่ายังไม่ค่อยอยากแนะนำอะไรมากนะครับผมเพราะว่าส่วนตัวผมก็ยังเล่นไม่ได้หมดทุกตัวเนาะเห็นไหมเนี่ยดูดิ ตัวที่ผมยังไม่มีก็อีกเยอะนะครับผมเห็นไหมก็เลยแบบว่าไม่แน่ใจว่าจะแนะนำได้มากน้อยแค่ไหนเนาะแต่ว่าเอาส่วนตัวที่ผมมีแล้วผมก็เล่นแล้วกันนะครับผมแล้วผมก็เจอมาเนาะว่าตัวไหนมันน่าจะดีหรือว่ายังไงนะผม เดี๋ยวเริ่มจากนี่ครับ เป็นตัวแท้งก่อนเลยดีกว่า ซึ่งตัวแท้งเนี่ยนะครับผม ตัวที่ยังไม่มีเนาะแต่ว่ารู้สึกว่าดีนะครับผมก็ เดี๋ยว ก็จะเป็นพวกเนี้ยนะครับ พวกเนี้ยดีอยู่แล้ว แน่นอนว่าพวกตัวที่มันแบบว่าใหม่ๆตัวที่มันอย่างเงี้ยมันโกงอยู่แล้วนะครับผม ถ้าแนะนำก่อนเลือกก่อนก็เนี่ยครับพวกนี้เลยนะ คือโกงอยู่แล้วแหละพวกเนี้ย ส่วน ถ้าที่เราหาได้ ง่ายๆนะครับผมแล้วก็สามารถเล่นได้ง่ายๆหาไวๆเนาะ ก็จะเป็นอย่าง จริงๆคิสเมะก็ได้นะครับเนี่ยตัวนี้ เมื่อก่อนคนเล่นเยอะมากเนาะแต่ว่า แนะนำว่าให้แปลงร่างนะผมก็คือเป็นคิสเมะร่างที่มันแปลงร่างแล้วอะเปิดล็อกแล้วอะครับ อันนั้นน่าจะโหดคนเล่นเยอะมาก ส่วนอีกตัวหนึ่งที่เจ๋งๆก็มีฮิดันเนี่ยตัวนี้เห็นไหม ตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมแท้งเนาะ ส่วน ก็จะมี ตัวนี้คนก็เล่นเยอะนะครับผมเซนจู แนะนำเลยนะครับผมหาง่ายด้วยนะ แล้วก็เป็นซูนาเดะวัยสาวตัวนี้ก็ คว้าไปเล่นแล้วก็คือ skill เนี่ย น่าสนใจมากนะครับผมคือดีเลยครับผมยืนได้นานด้วยเนาะ แล้วก็เจ้าซูนาเดะตัวนี้ก็เล่นได้นะครับผม หาง่ายแถมได้ฟรีเนาะสำหรับตัวนี้เนาะ แนวหน้าก็จะมีประมาณนี้แหละครับผม ที่แนะนำเนาะ ส่วนใหญ่หาง่ายก็ซูนาเดะแล้วก็เนี่ยเซนจูเนี่ยหาง่ายนะผมที่แนะนำฮิดัน ก็เป็นอันนี้ครับคิสเมะ สามตัวนี้หาง่ายแล้วก็ แนะนำเนาะถ้าใครมีก็ปั้นเอาไปยืนได้นะครับผม skill ก็โอเคนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปต่อแถวกลางกันเลยดีกว่า ตัวกลางเดี๋ยวเราไปดูตัวที่มันไม่มีก่อนโอ้โห ตัวกลางค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมแล้วก็ มีตัว เทพๆมากมายดูก็รู้แล้ว คือไอ้พวกเนี้ยมันตึงหมดเลยนะครับผมเนี่ยเห็นไหม <laughs> เนี่ยตั้งแต่จิริยะร่างเซียนอะไรเนี่ย คือตึงหมดเลยนะ ถ้ามีก็ถือว่าแจ๋วเลยนะครับผมเล่นได้หมดเลยเนาะแล้วแต่ความชอบเลยพวกนี้ ผมเคยเล่นตัวนี้เนาะซาสึเกะ โหดมากครับผมตัวนี้นะยังไม่มี นี่ โกงมากนะครับผมถึงบอกว่าพวกตัวใหม่ๆที่คือน่าจะโหดมากๆแนะนำก็เล่นมีก็หาได้ก็เล่นเลยนะครับผมแต่ว่า น่าจะหายากนิดหน่อยเนาะสำหรับพวกตัวพวกนี้เนาะหายากเลยล่ะ แล้วก็ตัวที่ จับต้องได้แล้วกันนะครับผม หาได้ไม่ยากเกินไปเนาะ ก็ แถวกลางก็มีตัวนี้เลยหนึ่งตัวโอบิโตะ6วิถีนะครับผมตัวนี้นะ หนึ่งตัว แนะนำนะครับผมแนะนำ แล้วก็ ตัวนี้ก็ด้วย อินคาคุ อยู่แถวกลาง แต่สังเกตว่าเจ้าตัวนี้นะครับผมคนจะเอาเหมือนเอาไปยืนข้างหน้าเนาะก็คือทีมนั้นจะไม่มีแท้งเนาะ ตัวนี้ยืนข้างหน้าซะส่วนใหญ่เนาะผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะครับผมยังงงๆอยู่แต่ว่า เอาไว้ค่อยมารีวิวให้ดูแล้วกัน แต่จริงมันหาไม่ง่ายนะ เดี๋ยวเอาตัวหาง่ายๆก่อน แถวกลางหาง่ายๆ โอ้โหยากเลยเฮ้ โอโรจิมารุวัยหนุ่มตัวนี้ก็โอเคมาก ค่อนข้างตัวนี้ดีเลยใครมีก็เล่นเลยนะครับผม แล้วก็เป็นเดอิดาระก็ได้นี่ ตัวนี้เมื่อก่อนคนก็เล่นเยอะเนาะล่าง2นะครับผมเห็นเต็มเลยนะครับผม สำหรับเจ้าตัวนี้เนาะก็ลองเล่นกันได้นะครับผมโอเค งั้นเดี๋ยวเราไปแถวที่3ก็คือแนวหลังกันเลยดีกว่า ชุบๆเลื่อนหน่อยซึ่งแนวหลังนี่ก็โห ค่อนข้าง ตัวค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผม พวกนี้ไม่ต้องพูดถึงเนาะเล่นได้เจ้าซูซูกิตัวนี้โหดมากนะครับผมบอกให้โหดมาก แต่ว่าพวกนี้หายากเนาะแต่เก่ง เดี๋ยวเราไปดูตัวที่ คิดว่าน่าจะหาได้กันดีกว่าเนาะ ตัวแรกก็นี่เลย นากาโตะนะครับผมตัวนี้น่าสนใจเนาะสำหรับแนวหลัง มีก็เล่นได้นะครับผม ตัวต่อไปสำหรับผมก็นี่ตัวนี้สำคัญนะ เซสึสีดำนะครับผม จำได้ว่ามันมี skill ที่ดูดจักระนะผมทำให้ศัตรูเนี่ยใช้ skill ulti ไม่ได้เนาะถือว่าดีมากๆครับผม แล้วคนเล่นก็เยอะเนาะ skill มันค่อนข้าง support ทีมมากๆนะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้เนาะ อันนี้แนะนำมากๆนะผมถ้าใครมีก็เล่นได้เนาะหา ได้ไม่ยากด้วยนะครับผม ก็เป็นเจ้าตัวนี้เนาะ เทรุมิเมนะครับผม ตัวนี้ damage ค่อนข้างที่จะแรงนะครับผม คนส่วนใหญ่เล่นเนี่ยคือ ulti ทีแทบหายนะครับผมมันเพราะ ulti โดนทั้งทีมด้วยเนาะแล้วก็สุ่มๆโดนแต่ว่าแรงมาก ตัวนี้มีก็แนะนำนะครับผม โอเคแล้วก็ อีกหนึ่งตัวก็คือโอบิโตะนะอัน ค่อนข้างดี ค่อนข้างโอเคแล้วกันนะผม ulti แรงแล้วก็มี skill ที่ทำให้ตัวเองไม่โดนโจมตีนะครับผม นี้เนาะ โอเคหาได้นะครับผมไม่ยากเนาะ ส่วนต่อไปก็ เจ้านี่ครับซาสึเกะวัยหนุ่มเนาะก็เอ้ยอิทาจินะครับผมไม่ใช่ซาสึเกะ ตัวนี้ก็เล่นได้นะครับผม skill ดีด้วยเนาะ เล่นได้ถ้ามีก็แนะนำนะครับผม แล้วก็ตัวนี้แนะนำมากๆเลยนะครับผมถ้า PVP เนี่ย ต้องมีติดนะผมเพราะว่าตอนนี้คือทุกคนเล่นตัวนี้เนาะผมเชื่อว่าทุกคนจะเล่นตัวนี้ PVP นะผมเพราะว่าคนเล่นเยอะมาก สำหรับเจ้าโทเนรินะผมหาค่อนข้างที่จะเก็บนิดหน่อยนะครับผมแต่ว่าถ้ามีแล้วเนี่ย ทีมดีขึ้นแน่นอนนะผมว่า skill มันเนี่ย support ทีมดีมากๆนะครับผมแนะนำเลยเนาะ แนะนำว่า ถ้ามีเนี่ย ควรเล่นนะครับผมสำหรับตัวนี้เนาะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะผมแค่ มาบอกตัวละครนะครับผมเพื่อนๆขอมาเนาะ จริงๆอ่ะคือเล่นตัวไหนก็ได้นะครับผม ถ้าเราอัพมัน เก่งพอเนี่ยตัวละครผมว่ามันเก่งอยู่แล้วอ่ะ ผมว่าอย่างนั้นนะ ซึ่ง ถ้าใครอยากเล่นตัวอะไรก็แล้วแต่ความชอบเลยนะครับผมตัวละครทุกตัวผมว่ามันเก่งอยู่แล้วนะครับผม เนี่ยอัพมาหลายๆตัวนะผมเพื่อมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันด้วยนะครับผม ก็ยังเหลืออีกเยอะนะผมที่ผมยังไม่มีเนาะมันก็ค่อนข้างหายากนะครับผม โอเคเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้แล้วกันบ๊ายบาย